ที่พวกเราเนี่ย ไม่รู้
อืม
แล้วเมื่อวานพี่ๆดาราประมาณทีมหนึ่งที่พี่ๆทุกคนเห็นในรูปที่เขามานั่งรออ่ะ นั่นคือเขาดีลผ่านเอเจนซี่ แล้วเขามา แล้วเจนนี่เมื่อวานกดดันมาก เมื่อวานเป็นไลฟ์สดที่เครียด ในใจคือแบบ แต่ต้องแบบเอาหน้างานให้มัน flow
ก็เมื่อวานอ่ะผมแบบเสียเวลาไปกับหลังบ้านแบบเยอะมากต้อง
มาก
ถูก
มาไลฟ์แบบแบบที่เหนื่อยแบบโอ้โห
เราเกรงใจพี่เขาเราอยากให้เขาขึ้นทุกคนแล้วเราเสียใจที่เขาเสียเวลามาแล้วเขาไม่ได้ขึ้น
ใช่
เพราะเขาไปดีลกับเอเจนซี่ไว้ แล้วเอเจนซี่เนี่ยตอนเนี้ยท่านท่านนั้นน่ะนะ
อืม
รับมาคือ เจ็ดสิบ แบรนด์
อืม
โอนเงินแล้วทุกแบรนด์โดยไม่ถามพวกเราเลยว่าสินค้าคืออะไร
ร้อยกว่าแบรนด์ก็คือรับมาก่อนรับรับรับให้ลูกค้าโอนโอนโอนแต่ว่าแล้วก็เอามาโยนใส่มือเราแบบเนี้ย
เจนยิวบอกแล้วว่าใครดีลงานพวกเราคุณบอกเราสักคำว่าสินค้าคือเราขอเช็คเลขอย.หลังบ้านเราขอเช็คกระแสว่าสินค้ามีดราม่าไหมเขาเคยมีเรื่องศาลความปลอดภัยไหม
อืม อืมแต่เราจะพยายามสกรีนทุกตัวครับทุกคนไม่ต้องห่วง
ค่ะ
แล้วคือแบบ
นะ
ตอนนี้เขาร้องไห้หนักมาก เขาขอโอกาสเจนนี่ พี่ให้โอกาสมาเยอะแล้ว พี่จะไม่เกลียดน้องอีกต่อไปแต่พี่ไม่ขอรับงานจากน้องแล้ว
อืม ก็เมื่อวานผมเสียเวลาแบบหลายชั่วโมงมากไปคุยแต่สุดท้ายก็คุยแล้วเขาก็ไม่ได้พร้อมจะรับฟัง
อืม
เขาก็เทแถแถแถเถียงเถียงเถียงเขาไม่ได้แบบยอมรับอะไรเลยผมก็เลยแบบโอเคเสียเวลาเปล่าๆทำมาหากินดีกว่า
อืม อืม แล้วพี่เหนื่อยมาก เมื่อวานพี่ต้องมาเหนื่อยกับเรื่องนี้แล้วมาขอคุยในเวลาที่เราไลฟ์อยู่มันใช่ไหมอ่ะ
สินค้าตัวต่อไปเลยครับ
เออ เราไลฟ์อยู่แล้วเดินมาบอกว่าขอคุยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ทุกคนกำลังแบบโอ้โห
ใช่คือใช่เรื่องไหมล่ะ
เออ
กลายเป็นว่าไม่ได้ไลฟ์แล้วแล้วแบบพอไปแล้วเราก็แบบ
นะ
ให้เราไปรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น
เหนื่อย
ให้เราไปช่วยเคลียร์
คือเอ็นซี่นะครับคือไม่ได้ว่ามีปัญหากับใครคือคุณรับได้เลยครับได้ผลประโยชน์แล้วแต่ก็คือเป็นงานของคุณอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่คุณทำคือช่วย
จ้ะ
save เรานิดนึงนะครับไม่ใช่แบบว่าแค่รับงานมาโยนแล้วก็รับส่วนต่างแล้วก็หายไปทิ้งงานแบบ
ใช่
เมื่อวานนะเขาโคตรหมดพลังอ่ะที่รัก
นี้ไม่โอเค ช่วยกันหน่อยใช่ครับ
ที่รักดูไปไลฟ์อ่ะเขาแบบ
จริง ไม่คือเมื่อวานอะเอาตรงๆนะเนี่ยสิ่งที่หลายคนบอกว่าทำไมบูมเหนื่อยดูเหนื่อยดูเหนื่อยดูเหนื่อยทุกคนบูมอ่ะเหนื่อยน้อยกว่ายิวกับเจนอ่ะสิบถึงร้อยเท่า
เออ แล้วเนี่ยเอเจนซี่ที่รู้จักอ่ะเจนนี่บอกแล้วว่าบวกแค่หมื่นเดียวพออ่ะ
นะ
อืม
เหมือนเช่นเราให้คิวสมมติว่าพี่เกมอย่างนี้ พี่เกมเนี่ย เจนให้คิวของพี่เกมคือวันละสามแบรนด์นะ
อ่า
พี่เกมบวกแค่ตัวละหมื่นเหมือนเราขายห้าหมื่นพี่เกมก็ไปขายหกหมื่น
อืม หกหมื่น
หน้าที่ของพี่เกมก็คือเอาสินค้าวิ่งมาส่งนู่นนี่นั่นให้แค่วันละสามตัวคือจบ
อืม
มึงยัดมาเจ็ดสิบตัวกูจะได้นอนตอนไหน แล้วของเราอีกอ่ะแล้วไม่ถามเราสักคำว่าสินค้าไหนคืออะไร
ใช่ อ่า คือช่องทางดีลตรงเราก็มีให้อยู่แล้วคือถ้าคุณแบบดีลตรงอ่ะคุณอาจจะรอรอ
รอ
อืม
รอแอดมินเราเคลียร์หน่อยแต่ว่ายังไงคุณจะได้คิวที่ถูกต้อง
หน่อย แต่ช่วง
แล้วที่รักบวกเป็นแสนนะ
และไม่ผิดหวังแน่นอนใช่
บวกเป็นแสน
เออ
แล้วเรารับแค่ห้าหมื่นนะครับ ทุกคน
คือตอนเนี้ย
ไม่มีแบบบอกเป็นแสนไม่มีสิทธิพิเศษว่าไม่มีการที่แบบว่าจ่ายมาห้าแสนแล้วแบบว่าจะได้ขึ้นวันนี้
จะได้คิวเลย
อืม
ไม่มีเด็ดขาดฟังผมมาเลยนะใครใครไปโดนแบบนั้นคือโดนมิจฉาชีพหลอกครับ
จ้ะ
ใช่แล้วล่าสุดมีคน
ดำเนินคดีได้
มีคนโพสต์ด่าเขาว่านอยเรื่องคิวมากดิวมาแล้วไม่ได้สักที
เนี่ยกลายเป็นว่าเราตั้งใจทำงานมาก
ไม่ได้ดิวเราไง
เราทำเราตั้งใจทำงานทำงานวันหนึ่งนอนสองชั่วโมงสามชั่วโมงเพื่อให้ทุกคนได้ได้ขึ้นทุกคนได้ขาย
คนที่คุณก็รู้ว่าใคร
อืม
แต่กลายเป็นว่าพี่ๆหลายๆคนก็รู้สึกผิดรู้สึกผิดหวังกับเรารู้สึกนอยกับเราทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเราก็ตั้งใจทำงานของเราปกติ
ใช่ แล้วบอกเลยนะว่าตอนนี้เขาอะร้องไห้แบบร้องไห้หนักมากแต่เจนพูด
อ่าที่เจนพูดคือคนเดียวครับเอ็นซี่คนเดียว
อาเจนพูดเลยว่าร้องไห้หนักมากพี่นะพี่จะสอนน้องตรงนี้เลยพี่ให้อภัยน้องแต่น้องทำงานโคตรไม่มืออาชีพพี่ไม่ขอร่วมงานอีกต่อไปอนาคตเจอได้สวัสดีค่ะได้ทักทายได้แต่พี่ไม่ขอร่วมงานกับน้องแล้วน้องไปเคลียร์ตัวเองทั้งหมดได้เลยพวกพี่พร้อมโอนเงินทุกยอดที่น้องรับมาทั้งหมดเพราะพี่ไม่มีคิวให้น้องแล้ว
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากเข้ามา เอาอยู่เลย
นะเออหลายคนบอกว่าเอ้ยทำไมเมื่อวานเนี่ยบูมเหมือนเครียดเหมือนตาลอยแบบตาล็อกไปล็อกมาทุกคนบูมมาล็อกไปล็อกมาแต่บูมพยายามจะ control ตรงนี้ให้อยู่เพราะว่าเจนกับยิวอะทำหลังบ้านอะหนักมากเครียดกว่าบูมเป็นร้อยเท่าเลย
แล้วบูม เราบอกแล้วว่าเราอยากให้ทุกคนได้ประโยชน์จากตรงนี้บวกตัวละหมื่นอ่ะสมควรแล้วบูม
อืม อืมบวกตัวละหมื่นพอ
คือที่ตอนแรกที่เราให้เอเจนซี่ขายงานเพราะเจนนี่อยากให้ทุกอาชีพบนโลกนี้ณวันนี้กับกระแส fever ที่มันเกิดขึ้นอยากให้ทุกคนได้ประโยชน์ร่วมกัน
อืม
มึงไปบวกตัวหนึ่งสามหมื่น up ห้าแสน up ซื้อเราบอกแล้วว่าให้ลูกค้าซื้อมาห้าหมื่นก่อนต่อหนึ่งสินค้านี่ไปขายมาเลยสี่พันบ้านสองแสนบวกอีกสองเป็นสี่แสน
เออ เออ เป็นสี่แสน
แล้วมันกดดันพวกเราไหม
ใช่
แล้วไม่รู้จะได้วนกลับมาขายเมื่อไหร่อีกลูกค้าก็รอว่าเมื่อไหร่จะวนอีกครับขาดอีกสองพันบ้านครับไม่อยากรอแล้วครับอย่างเงี้ยลูกค้าซื้อห้าหมื่นก่อนเลย
จริง อืม
แมสไม่แมสค่อยวางแผนกันใหม่
เออ
เราถามหน้าไลฟ์แล้วว่าไปต่อไหมไปต่อไหมอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจพวกเราด้วยนะคะแล้วก็เอเจนซี่ที่ดีลไว้ทั้งหมดเราขอเคลียร์งานให้ภายในสิ้นเดือนนี้
ค่ะ นะ จ้ะ
ยกเว้นคนนั้นนะแล้วก็ตั้งแต่พฤศจิกายนเป็นต้นไปพี่ๆดีลตรงผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าโปรไฟล์พวกเราเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะ